รับชมคลิปใหม่ก่อนใคร ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูที่ดินนะครับที่ตำบลสะพานหินนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ดินที่ผมจะนำเสนอขายวันนี้นะครับนี่ครับแปลงนี้อยู่ด้านหน้าของผมเลยนี่ พื้นที่นะครับสี่ไร่กว่าๆนะครับสี่ไร่กว่าๆนะครับแล้วก็ ด้านหลังของที่เนี่ยจะติด วิวเขาแบบนี้เลยครับนี่วิวเขาล้อมรอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นวิวเขานะครับ แล้วก็ ที่ดินเนี่ยจะติดถนนสาธารณะเป็นถนนดินลูกรังอยู่นะครับเป็นดินดินธรรมดานะครับแล้วก็ในที่ จะปลูกเป็นต้น ยางนานะครับหลายต้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมีเป็นมะพร้าว เป็นยูคาด้วยนะครับ ในพื้นที่นะครับจำนวนสี่ไร่กว่าๆเนี่ยก็ จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะครับแปลงนี้ธรรมชาติเลย แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับตรงที่ผมชี้เนี่ย ติดกับตีนเขาเนี่ยจะมีรีสอร์ท รีสอร์ทหนึ่งที่นะครับรีสอร์ทหนึ่งที่ แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามที่ตรงนู้นนะครับเนี่ยตรงนู้น ก็จะมีเป็นเพื่อนบ้านอีกเช่นกันนะครับ นี่ครับ เนื้อที่สี่ไร่กว่าๆนะครับก็กำลังพอดีพอดีนะครับ มาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมมาดู ที่ดินกัน ที่ดินที่ผมจะนำเสนอขายครับก็เริ่มจากตรงนี้เลยตรงต้นยูคานะครับตัดไปตัดไปทางนี้เฉียงเฉียงหน่อย นี่มีต้นยางนา มีหน้าที่เนี่ยเขาถ่ายไว้แล้วนะครับถ่ายไว้บ้างแล้วนะครับ นี่ครับตรงที่ผมเดินนี่ก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์ นะครับ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะครับก็ จะเป็นที่ทำนา นะครับทำนา ทำเกษตรนะครับ เนี่ยวิวเขาล้อมรอบเลยครับคุณผู้ชม เป็นวิวเขาที่เขาโอบพื้นที่ไว้เลยนะครับ เพื่อนบ้าน นี่ครับก็อยู่ห่างประมาณ จริงๆถ้าถ้าถ้าในแนว แนวตัดไปจากทุ่งทุ่งนานะครับ ก็ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านเลยนะครับ แต่ถ้า เราไปทางนี้นะครับ สักประมาณสามร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงเพื่อนบ้าน แล้วก็ออกถนนคอนกรีตนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร นะครับ จะเป็นถนนคอนกรีต แต่ถ้าเข้ามาทางฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณสัก เจ็ดแปดร้อย เมตรครับ จะไปถึงถนนคอนกรีตนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่าที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่ นี่ อันนี้ผมพามาดูด้านหน้า นี่ก็ตั้งแต่ รถมอเตอร์ไซค์จอดนะครับ ยาวมาเลยครับ <coughs> ยาวมาเลย นู่นยูคานู้นก็ใช่ยูคาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ซุ้มที่จะเป็นต้น ยางนา นี่อยู่ตรงนี้เพียบเลย นี่เป็นยางนาทั้งนั้นนะครับ น่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ต้นได้เลยนะครับ ทั้ง ทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งปานกลางนะครับ ค้าๆกันไปนะครับ นี่ครับ ถ้าคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะครับ ที่ชอบที่บรรยากาศ ติดเขาวิวเขานะครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนาตรงข้ามที่ นี่ครับ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติจริงๆแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ หน้าหนาวนี่ ไม่อยากจะคิดเลยว่าอากาศจะดีขนาดไหนนะครับ ดีมากครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็ห่างจากตัว ตลาด เทศบาลนาดีนะครับ ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดกิโลนะครับเจ็ดกิโลเนี่ยถึงตลาดเทศบาลนาดี นะครับ จะมีสถานีตำรวจมีที่ว่าการอำเภอ นะครับ ก็อยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับเซเว่นโลตัสนะครับ ตลาดสด นี่ครับ ตรงทางที่ผมเดินเนี่ยนี่ ที่ดินเนี่ยจะติดทาง ประมาณเป็นร้อยเมตรได้เลยนะครับ นี่ครับ ถึงตรงนี้เนาะพี่เนาะ นี่ครับนี่ ที่ดินจะมาถึงตรงที่เขาปลูกต้นกล้วยตรงนี้นะครับ มันมีหลักอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะรกรกหน่อยนะครับ นี่ครับ ด้านในจะเห็นเป็นต้นยางใหญ่นี่คือเขตแดนนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่อยู่ในที่อยู่ในที่ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับเนี่ยเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวออกทางนี้ไปก็ สามร้อยเมตรนะครับ ก็เจอเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าน้ำประปาก็ประมาณ อ่าไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้ามีแต่ต้องเข้าจาก ทางรีสอร์ทด้านหลังนะครับ ก็ประมาณ น่าจะสักร้อยเมตรครับ ไฟฟ้านะครับ ก็สามารถ ลากเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ได้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศวิวเขา นะครับ แล้วก็มีต้น ยางปะยางยางนานะครับ ยางนาป่านะครับ นี่ครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้ครับ นัดดูนัดชมได้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ผมถ่ายเนี่ย ผมใช้กล้องเลนส์วายนะครับ ก็อาจจะ ดูเขาเล็กนิดนึงนะครับ แต่ ต้องมาดูของจริงครับ สวยจริงๆครับ แต่ก็จะมีข้อติครับ อาจจะเป็นเรื่องทางเข้ามาเนี่ยทางเข้ามายังเป็นถนนดินนะครับ แต่ที่นะครับ เนื้อที่เนี่ยไม่ต้องถมนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยที่จะเป็น ตรงที่เป็นต้นไม้ครับ จะเป็นที่เนินที่เนินขึ้นมาเนี่ย เป็นที่เนินขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยตรงยูคาก็เป็นที่เนินขึ้นไป จะสูงกว่าถนนประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินโฉนดนะครับโฉนดคุดแดงนะครับนสสี่จนะครับ ก็โอนได้นะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ นี่ครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูนะครับ นัดดูนัดชมได้ครับ วิวเขาวิวทุ่งนา บรรยากาศดีมากนะครับ เขาด้านหลังเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ จะเป็นเขาใหญ่นะครับ เขาใหญ่นะครับ ติดกับเขาใหญ่เลยเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นเขตอุทยานเขาใหญ่ ก็ ห่างจากตลาดเทศบาลนาดีเจ็ดกิโล ห่างจาก น้ำตกแก่งหินเพลิงนะครับ ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลเหมือนกันนะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบียร์นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ